ต่อที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือว่าเอเชียนคัพ 2011 ที่ประเทศกาตาร์กันบ้างครับ ทีมชาติญี่ปุ่นนั้นก็รอดตายไล่ตามตีเสมอจอร์แดนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2011 เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ประเทศกาตาร์ครับ เป็นการแข่งขันนัดแรกในกลุ่ม B ครับ ญี่ปุ่นชุดสีน้ำเงินพบกับจอร์แดน ก่อนเกมแน่นอนว่าชื่อชั้นของญี่ปุ่นนั้นเป็นต่อครับ แต่ว่าเล่นเอาเข้าจริงแล้วจอร์แดนนั้นไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีแต่อย่างใด จังหวะนี้ญี่ปุ่นนั้นได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับจากมายะโชยิดะ แต่ว่าผู้ตัดสินนั้นให้เป็นลูกล้ำหน้าครับ สกอร์ยัง 0-0 ในครึ่งแรก จอร์แดนนั้นมีโอกาสบ้างครับจากจังหวะนี้แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากลูกยิงของฮัสซานอับเดลฟาตาครับซึ่งไปฉลับนักเตะของญี่ปุ่นช่วยให้จอร์แดนนั้นขึ้นนำญี่ปุ่นไปก่อนในครึ่งแรก 1-0 ครับ ครึ่งหลังญี่ปุ่นโหมบุกอย่างหนักเลยทีเดียวครับแล้วก็มาได้ประตูเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากลูกมงของมายะโทชิดะครับจบเกมนี้ทางด้านของญี่ปุ่นไล่ตีเสมอกับจอร์แดนไปอย่างหวุดหวิด1-1ครับแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน อีกคู่ในกลุ่ม B ครับทางด้านของซีเรียเจอกับทีมเต็งแชมป์อย่างซาอุดิอาระเบียครับซีเรียนั้นก็อยู่ในชุดสีแดงครับ ครึ่งแรกนาทีที่ 38 ครับเป็นทางด้านซีเรียได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากการยิงของอับดุลราซักอัลฮุเซนครับ ก็ถือว่าพลิกล็อกขึ้นเหมือนกันครับได้ประตูขึ้นนำยักษ์ใหญ่อย่างซาอุไปก่อน 1-0 สำหรับซีเรีย แต่ว่าในครึ่งหลังนาทีที่ 60 ครับทาเซอร์อัลยาเซมนั้นก็มาตีเสมอให้กับซาอุเป็น1-1 ได้สำเร็จครับ แต่ว่าซีเรียนั้นก็มีลูกฮึดอีกครั้งหนึ่งพลิกขึ้นนำเป็น 2-1 หลังจากนั้นเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น และก็เป็นคนเดิมครับอับดุลราซักอัลฮุเซนยิงให้ซีเรียขึ้นนำเป็น 2-1 จากจังหวะนี้ครับ ยิงด้วยขวาฉลับนักเตะของซาอุเข้าไปครับช่วงเวลาที่เหลือซาอุนั้นแก้คืนไม่ได้จบเกมซีเรียพลิกล็อกเอาชนะซาอุดิอาระเบียไป 2-1 ครับทำให้ซีเรียขึ้นนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม B มีอยู่ 3 แต้มครับตามมาด้วยญี่ปุ่นและก็จอร์แดนซึ่งมี 1 แต้มเท่ากันขณะที่ซาอุนั้นอยู่อันดับสุดท้ายยังไม่มีคะแนนครับ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของเกมการแข่งขันในกลุ่ม C สำหรับศึกเอเชียนคัพ 2011 ในค่ำคืนวันนี้ครับโดยทางด้านของเกาหลีใต้อีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์จะพบกับบาเรนครับก่อนเกมนี้กุนซือชอควังเรครับของเกาหลีใต้ก็ออกมาบอกว่าลูกทีมของเขานั้นทำผลงานได้ดีครับในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะซีเรียมา
뭐 우리 는 첫 게 임이 뭐 상당히 중요 하다고 생각 합니다.
1-0 และก็หวังว่าฟอร์มแบบนั้นนั้นจะสามารถรักษาและก็ลงเล่น
특 히 우 리 팀 은 아부다 비에 서
แบบเดียวกันครับในเกมพบกับบาเรนในวันนี้
시리아 전 과 알자 지라
ขณะที่โค้ชของบาเรนก็คือซามาชาริดาก็ยอมรับว่าในกลุ่ม
카르
C นั้นพวกเขาต้องเจองานหนักครับเพราะว่ามีทั้งเกาหลีใต้และก็ออสเตรเลียซึ่งเป็น 2 ทีมที่ผ่านฟุตบอลโลกมาแล้วครับแต่เขาก็ยังมั่นใจว่าบาเรนนั้นก็มีโอกาสลุ้นผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เช่นเดียวกันครับ
نتكلم بالواقع، أعتقد أن المنتخب الجنوبي والمنتخب الأسترالي
สำหรับเกมอีกคู่ในกลุ่ม C ในวันนี้ครับอินเดีย
منتخبات شاركت في كأس العالم الأخيرة وقدمت عطاء جيد،
ซึ่งลงเตะในฟุตบอลเอเชียนคัพเป็นครั้งแรกในรอบ 27 ปีครับจะพบกับออสเตรเลียครับ
وأعتقد أن هم على الورق مرشحين يعني، لكن.